สวัสดีครับท่านผู้ชม มีคนหลายคนบอกว่า เรากำลังจะถึงสามร้อย sub แล้วเหรอครับ ก็แล้วใช่แล้วครับ ผมถึงกำลังถึงสามร้อย sub ครับก็เลยบอกว่าผมจะสร้างบ้านให้มันเป็นแบบนี้ แต่ผมก็เลยคิดว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดผมเอาบ้านของคนอื่นมาก็จะดีนะ ต่อไปผมจะสร้างไอ้ผมก็จะจะผมสร้างแบบนี้ ผมเพื่อที่จะได้ถึงสามร้อย sub นะครับ เอาตรงนี้ เอาตรงนี้เอาก่อนอ่อนนะครับ โอเค ต่อไปเขาคิดว่าเลยเอามาคิดว่าก่อน เรามาเริ่มจากตรงไหนดีก่อนนะครับท่านผู้ชม ช่วยกันคิดหน่อย เอาอู่ก่อนไหมอู่ก็คือดีมาก เรามีสายไฟก็ได้สายไฟมาจากไหน นี่คือรถนะครับ รถอู่รถนะครับ มีรถ เอ่อคนสำคัญ มีรถมินเนี่ยนหรือว่ามินเนี่ยน glider นะครับ glider ที่มันบินมันอยู่ตรงนี้ ต่อไปตรงนี้ก็เป็นรถสีขาวที่ผมเอามาจากคนของเอามาจาก อ่ะ community ต่อไป ตรงนี้ก็คือห้อง ห้องนั่งเล่นครับ ห้องนั่งเล่นอยู่ตรงนี้ นี่ห้องนั่งเล่น เดี๋ยวไปปิดลงไฟ ลงปิดไฟ นี่ห้อง เดี๋ยวท่านผู้ชม ปิดไฟก่อน ปิดไฟ ปิดเปิดไฟไว้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมันมองไม่เห็น เอาตรงนี้เป็นไฟห้อง อันนี้ห้องนั่งเล่น ลองดูว่าทีวี ทีวีก็ใช้ได้แต่มัน น่าใช้ได้เออรีทีวีใช้ได้ ต่อไป ตรงนี้ก็คืออะไร อยู่ตรงไหนวะ นี่ นี่คือห้องครัว ไมโครเวฟ นี่คือไมโครเวฟ sink ตรงนี้ sink ครับ โคตรเก่าเหลือเกิน sink นี่ ขอโทษผมเลย ตรงนี้โต๊ะกินข้าวตรงนี้โต๊ะสนุก ถัดมาจากตรงนี้ก็คือ ห้อง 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 ห้องทำงานของผม มันจะมีรถไฟ บี ที เอส ที่ผมชอบเอาเอารถไฟ บี ที เอส แล้วผมก็จะเอาทำเป็นโมเดลไว้ก่อนนะครับ ตรงนี้คือ จอทีวีขนาดใหญ่ มี พี เอส สาม แล้วก็ พี เอส ห้า คือมันเป็น PlayStation ครับ มันเป็นโซฟาที่นั่ง นี่ห้องคอมของผมอยู่ตรงนี้ หนังที่วางหนังสือเยอะมาก ต่อไป ต่อไปถัด ถัดมาจาก ถัดมาจากนี้เป็น bowling alley หรือว่าเป็น bowling alley custom เองครับ custom เหมือนหรูหรามากให้มันหรูหราหน่อยนะครับ นี่คือนี่โซฟา นี่ที่เก็บรองเท้าแต่ว่ามันซื้อนะครับ แต่ไม่เป็นไรเราใช้ทดแทนได้ ตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำครับเปิดไฟก่อน นี่ห้องน้ำครับ ห้องน้ำอยู่นี่ นี่ปิดก่อน แล้วต่อไปเอาตรงนี้เราจะทัวร์อะไรอีก ช่วยคิดหน่อย ตรงนี้คือ นี่ห้องครัวไปแล้ว ตรงนี้ไปข้างบน ผมก็จะทำ minion glider แบบว่า minion glider คือ minion glider แต่ผมไม่มีเหล็กนะครับแต่ไม่เป็นไรเราทำแบบไม่มีแต่ก็ได้ ตรงนี้คือ ห้อง cinema หรือว่าห้องหนังนั่นเองห้องหนัง ห้อง cinema นะครับ cinema ก็เปิดไฟได้ แล้วก็ปิดไฟได้โอเค ถ่ายมาจากตรงนี้ต่อไปนี่เป็นทางเดินนะครับทางเดินไปตรงนี้ มีสามประตูครับ ตรงนี้คือห้องนอนของผมนะครับอันนี้ห้องนอนนี่ห้องนอนเหมือนกันนะครับมาอ่ะนี่เปิดไฟก่อนนะครับนี่คือห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำตรงนี้ต่อไป ไอครับ โอ้ยอะไรวะนี่ ตรงนี้จะปิดนี่คือสระว่ายน้ำของผมนะครับสระว่ายน้ำของผมว่าเป็นยังไงบ้างสระว่ายน้ำของผมว่าเป็นยังไงโอเค แต่ว่าสิ่งหนึ่งอย่างที่ขอขอบคุณมาคนคอมเมนต์บอกว่าสร้างรถ minion glider หน่อย glider คือแบบไม่มีเหล็กนะครับ ครับก็ดีมากเลยครับคุณผู้ชมช่วยกันคิดหน่อยว่า มีใครอยากจะเอาอะไร อยากเพิ่มเติมอะไรอีกได้ ก็บอกมาได้ก็บอกมาได้ครับ ตรงนี้ผมใส่ต้นไม้เพื่อความสวยงามนะครับ โอเคตรงนี้เป็นบ้านรู้ครับ รถผมจะอยู่ในรถรถมินเนี่ยนรถสีน้ำเงินของผมนะครับ เอาลื้อกระจกออกก่อนมันกี่กะ นี่ครับ นี่คือรถมินเนี่ยนครับรถความจริงรถมินเนี่ยนคือเหมือนจริงๆด้วยอ้าว รถมินเนี่ยนก็ดูสวยมากอันรถของผมนะครับ รถของผมตรงนี้เอาเนี่ยออกก่อนโอเคมีอะไรอีกบ้างถ้าน่าจะไม่มีแล้วมั้งตรงนี้เป็น การ์เด้นนั่นเองโอเคถ้าเกิดใครชอบอยากสร้างอะไรอีกก็บอกมาได้ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของใครครับแล้วก็กดไลค์ด้วยเพื่อจะ ด้วย ขอไอ้นะครับโอเคขอขอบคุณทุกทุกคนด้วยที่ติดตามนะครับและเจอกันใหม่ในสบับครับ ไม่รู้ตอนไหนนะครับโอเคเจอกันใหม่ ในคลิปนะครับบ๊ายบาย